การที่เข้าร่วมโครงการตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะช่วยพัฒนานักเรียนของเราได้ ทางมูลนิธิ Starfish Country Home ร่วมกับกสศจะมีโค้ชที่ช่วยดูแล แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับเรา ตรงนี้มันก็จะเป็นที่มาของการที่ได้ประเด็นอะไรใหม่ๆในปัจจุบัน แล้วเอามาใช้ในการปรับพัฒนานักเรียน รวมถึงพัฒนาตัวครูด้วย เราก็จะได้เห็นมุมมองที่หลากหลาย
เราพยายามให้ครูทุกคนเนี่ยได้ทำร่วมกันหมด เด็กของเราเนี่ยจบมาร้อยละ 95% มุ่งสู่สายอาชีพ ฉะนั้นเราก็อยากจะปูพื้นฐานให้เด็กๆได้เรียนรู้อาชีพด้วย
เราจะถามเด็กก่อนเนาะว่าลูกอยากจะให้คุณครูสอนแบบไหน ทุกคนเนี่ยเขาก็จะตอบมาเสียงเดียวกันเลย คุณครูจัดกิจกรรมอะไรก็ได้ที่ให้ผมเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติ มันก็เลยกลายเป็นโจทย์ของเราที่คุณครูทุกๆกลุ่มสาระการเรียนรู้เนี่ยมาร่วมกันพัฒนาบทเรียน มาร่วมกันสร้างหน่วยการเรียนรู้ เป็นสิ่งที่เราต้องการพัฒนานักเรียนอยู่แล้ว โดยเราทำตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ซึ่งตรงนี้ค่ะคุณครูเขาก็จะขึ้นชาร์ตเลย ว่าจากกิจกรรมตรงนี้เนี่ยมันจะไปสอดคล้องกับตัวมาตรฐานตัวชี้วัดของแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้อย่างไร
ตัวครูก็มีกระบวนการคิดที่เป็นระบบมากขึ้นครูเนี่ยได้เข้าใจรูปแบบการเรียนรู้ที่หลากหลาย
เนื่องจากว่าโรงเรียนของเรามีจุดเน้นก็คือในเรื่องของทักษะอาชีพ ทักษะในศตวรรษที่ 21 ทักษะในความคิดสร้างสรรค์ มันก็เลยเป็นกิจกรรมที่จะให้เด็กๆเนี่ยได้ลงมือปฏิบัติด้วย แล้วก็สามารถสร้างผลิตภัณฑ์ได้ด้วย เราจะทำยังไงให้ชุมชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วม ก็เลยกลายเป็นที่มาเกี่ยวกับในเรื่องของกิจกรรม STEM to Stream บูรณาการวิถีท้องถิ่นที่ชื่อว่ากิจกรรมพฤกษาสร้างสรรค์ เราสำรวจรอบบริเวณโรงเรียนที่มันเป็นสวนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งมันเป็นแหล่งหนึ่งของ Maker Space ที่ให้เด็กๆได้ไปสำรวจเพราะว่ามันจะมีพืชพันธุ์นานาที่หลากหลาย แล้วในเรื่องของสังคมเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของประวัติศาสตร์ท้องถิ่นจังหวัดลำพูน เขาก็จะได้เรียนรู้ทั้งภาษาอังกฤษด้วย กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ในเรื่องของศาสตร์ที่จะทำให้ผ้าเนี่ยช่วยติดสีด้วย ในส่วนของคณิตศาสตร์ บางทีเด็กเขาจะต้องวัดผ้าว่าจะทำยังไงที่จะให้ลวดลายมันสวย การทำผ้าพิมพ์ลายแต่ละผืนเนี่ยมันจะต้องเรียนรู้จากการลองผิดลองถูก สามารถที่จะรองรับได้หลากหลายสถานการณ์ หลากหลายผลิตภัณฑ์ต้องเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติต้องเรียนรู้จากกระบวนการทำงานกลุ่มซึ่งเด็กเขาสามารถที่จะแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นได้อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมง่ายๆที่ครูต้อมมองว่าสิ่งเหล่านี้แหละมันสามารถที่จะให้ผู้เรียนเกิดทักษะจากกิจกรรมตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ จากใบไม้ในชุมชนจังหวัดลำพูนของเราเด็กจะมีการ learning by doing เรียนรู้จากการปฏิบัติแล้วเราเห็นผลลัพธ์ในเชิงประจักษ์เขาเริ่มที่กล้าจากภายในของตัวของเขาเองให้เป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าถามมากยิ่งขึ้นค่ะและสิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าการพัฒนาที่มันสอดคล้องกับบริบทของตัวเอง
สิ่งที่อยากเห็นก็คือให้เด็กเขามีความคิดสร้างสรรค์เรียนรู้อย่างมีความสุขสานฝันอาชีพตามวิถีพอเพียงคือเป้าหมายของการจัดการศึกษาของเรา เด็กของเราเนี่ยจะขาดโอกาสเยอะ พอโครงการนี้เข้ามาปุ๊บโครงการนี้สามารถพัฒนาศักยภาพของเด็กให้มีทักษะในด้านต่างๆตามที่เขาต้องการซึ่งกระบวนการของ STEAM Design Process เนี่ยคือการให้เด็กเกิดความคิดและมันก็สอดคล้องกับกระบวนการของ Active Learning เด็กอยากเรียนรู้อะไรนะให้ครูไปถามเพราะว่าเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกัน นั้นเราก็ต้องใช้ข้อมูลรายบุคคลมาแยกให้ออก
เราจะเน้นนักเรียนเป็นศูนย์กลาง คุณครูเป็นเพียงโค้ช คุณครูจะต้องมีทักษะในการเป็นผู้ให้คำปรึกษาที่ดี
จากที่เราเป็นคนคิดให้นักเรียนหมดเลย ตอนนี้เราไปยืนอยู่ข้างๆแล้วก็ให้นักเรียนคิดเอง พอเด็กคิดวิเคราะห์เป็นเด็กก็จะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเด็กก็จะกล้าแสดงออกละ
ในฐานะของผอ.ผอ.จะเป็นผู้สนับสนุนช่วยเหลือเต็มที่ เราพยายามบูรณาการเอาสิ่งที่มีอยู่ในชุมชน นะเอามาปรับ
ในการ PLC ในแต่ละรอบโค้ชก็จะนำนวัตกรรมใหม่ๆเสนอให้กับคณะครูนะคะ เขาก็จะมีคำแนะนำดีๆมาให้ตลอดเลยค่ะ
แต่ทุกวันนี้ของโรงเรียนบ้านดอยคำเราก็จะใช้ทรัพยากรที่มีอยู่คือร้านเด็กดอยคาเฟ่ที่เราสร้างขึ้นมาในปีนี้ เด็กสามารถที่จะเรียนรู้ได้ แล้วก็เขาสามารถเอาไปต่อยอดในอนาคตได้
เราพัฒนาห้อง Maker Space ของเราขึ้นมาก็คือห้องทำขนม เราจะทำในคาบลดเวลาเรียนป.1 ถึงป.5 นี่ก็จะแบ่งกันคนละ1วัน แล้วอนุบาลนี่ก็จะทำช่วงเช้าค่ะ
หลังจากที่เรานำ STEAM Design Process มาใช้ จะปรับเปลี่ยนกระบวนการหรือว่าเทคนิคไปเรื่อยๆ แต่ทักษะยังเหมือนเดิม
เอาไปบูรณาการใช้ได้ ไปด้านเทคโนโลยีก็ได้ ด้านการออกแบบได้ คิดคำนวณก็ได้
คือเด็กเขาจะมีความสุขในการทำกิจกรรม
ขอบคุณนะครับที่กสศ.ได้ ผลักดันโครงการเข้ามาให้กับเด็กและคณะครู แล้วก็ คนในชุมชน ความรู้ความสามารถ ที่เรียนรู้จากโรงเรียนบ้านดอยคำเนี่ย ในการเรียนรู้ด้านการปฏิบัติ เด็กเขาจะเก่ง
ขอให้โครงการนี้อยู่ต่อไปแล้วก็อยู่อย่างยั่งยืน
เราก็มีการสร้างหลักสูตรของตนเองที่เราเรียกว่าหลักสูตร Active Learning by Five Step ก็คือมีการคิดค้นกระบวนการเรียนการสอนที่เป็นขั้นตอนของตนเอง 5 ขั้นตอน และก็มันก็จะไปสอดคล้องกับพื้นที่ที่เราเรียกว่า Maker Space รวมถึงการสร้างกล่องเครื่องมือการเรียนรู้ มีการนำใช้ในการจัดการเรียนรู้ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ครับ มีการวางปฏิทินวิชาการไว้ แล้วก็มีการวางตารางวิเคราะห์กิจกรรมที่ส่งเสริม 6 สมรรถนะของสวท.ในตัวปัจจุบัน แล้วจากนั้นก็จะมีเรื่องของการส่งเสริมทักษะ 3R 8C
เรามีจุดที่เราต้องโฟกัสอยู่ เพราะฉะนั้นกิจกรรมการเรียนการสอนของครูจะต้องรันไปตามนั้นทำให้คุณครูทำงานค่อนข้างง่ายขึ้น เราสามารถพัฒนาต่อยอดการเรียนการสอนของเราไปเรื่อยๆ โดยที่มีโค้ชเป็นที่ปรึกษา
กิจกรรมไล่จากระดับง่ายไปจนถึงยากตั้งแต่อนุบาลขึ้นไปในทุกสัปดาห์ อย่างเช่นสัปดาห์นี้เป็นเรื่องของกิจกรรม STEM STEAM Education สัปดาห์ต่อไปก็อาจจะเป็น Language สัปดาห์ต่อไปก็จะเป็นรักเชียงใหม่ อย่างเช่นรักเชียงใหม่เนี่ยเราจำเป็นต้องให้ผู้ปกครองมาช่วยเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมประเพณีนะครับของกลุ่มชาติพันธุ์รวมถึงเครื่องมือที่อยู่ในหมู่บ้าน และตัวผู้ปกครองก็ต้องมาเป็นวิทยากรด้วย สัปดาห์ต่อไปก็จะเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องของศาสตร์พระราชา ดังนั้นโรงเรียนก็จะมีกิจกรรมที่เวียนไปทุกๆสัปดาห์ มีการวางแผนร่วมกันทั้งหมด ดังนั้นแล้วแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนก็ต้องเอื้อด้วย อย่างเช่น เรื่องของฐานศาสตร์พระราชา เด็กก็จะได้มีการเรียนรู้ในทั้งหมดอยู่ 5 ฐาน เรื่องของการเลี้ยงสัตว์ ตรงนี้ก็จะฝึกเรื่องของทักษะความรับผิดชอบ แล้วก็ทักษะชีวิตวิชาชีพของนักเรียน เรื่องของผักในโรงเรือน สวนไม้ผล มันจะไปสอดคล้องกับเรื่องของสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียนด้วยครับ
พื้นที่ในโรงเรียนเนี่ยสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กหรือว่าจนถึงเด็กมัธยมค่ะเล่นไปด้วยเรียนรู้ไปด้วย
แต่ปฐมวัยมีลักษณะเฉพาะของเด็กเล็ก คือใช้เรื่องของบ้านวิทยาศาสตร์น้อยและก็ BBL เราเดินเป็นระบบครับ เรามีการ PLC กันทุกสัปดาห์เพื่อที่จะ หาจุดปรับปรุง
ปรับการวัดผลประเมินผลให้ได้ตามสภาพจริงที่เราจัดกระบวนการเรียนรู้ มันทำให้นักเรียนได้พัฒนาสมรรถนะที่เขาถนัด
เกิดการค้นพบตัวเอง แล้วก็เด็กเนี่ยสามารถพัฒนาเป็นองค์ความรู้ของเขาขึ้นมาได้
พอออกมาข้างนอกเนี่ยเรารู้สึกว่าเราได้รับประสบการณ์เยอะขึ้น ได้ความรู้มากขึ้นค่ะ
เราสามารถจัดกิจกรรมที่ทำให้เขาโชว์ความสามารถของเขาขึ้นมา
ผู้ปกครองกับชุมชนเนี่ย ก็จะมีความเชื่อมั่น
เป็นที่ยอมรับของคนในชุมชน เราค่อนข้างภูมิใจมากๆที่เราสามารถทำให้เด็กชายขอบพัฒนาตัวเองขึ้นมาได้แบบนี้ค่ะ